ให้ทำยังไงนะ ปล่อยมันก็ได้
ครับสวัสดีครับมาอยู่ผม rati ตอนนี้เราก็จะพากันไปตกปลากันที่น้ำงาวบ้านท่าข้ามนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปตกปลาชิวๆนะฮะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปตกปลากัน ทำไมก็ตกปลาก็ไม่มีอะไรทำแล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็ไปตกปลาเล่นกันนะฮะ ขับรถชิวๆไปตกปลาเรามาดูว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะทางเข้าก็จะดูมันลบก็ก็ขี้ดินขี้ทราย นี่นะเป็นทางลูกหลังไปตกปลา ไม่รู้จะตกที่ไหนนะครับได้ข่าวสารมาว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ตกปลาแต่ได้พิกัดมาแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนตอนนี้ก็งงอยู่ที่ไหนนะอันนี้ก็หามั่วๆนะฮะ แล้วก็ดูตรงนี้เป็นทางลงดอยนะครับแล้วก็จอดให้เฟียลงก่อน เดี๋ยวมันรถจะล้มตรงนี้ก็มีขี้โคลนไม่มี มันดูทางชันมากเราลงไปกัน ไป
ลองย่างย่างย่างไปก่อน เอาก่อน เหมือนมาปล่อยเตา
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จอดรถไปที่เรียบร้อยแล้วก็กำลังจะไปหาสถานที่ตกปลานะครับซึ่งได้พิกัดมาแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนของหน้าสวนตรงนี้นะครับแล้วก็ได้เดินไปหาสำรวจไปหา เออนั่นแหละนะครับที่สวนส้มโอนี้แล้วก็เดินไปสักพักไปเดินไปดูไป เดินดูสวนข้างในลึกๆก็ไม่มีนะครับตอนนี้ก็เดินหาอันนี้ภูมิก็ไปดูข้างบนนู้นก็ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหากันที่ต่อไปนะครับว่าจะเจอหรือเปล่า ที่ตกปลาของเราอันนี้ก็มาอีกที่หนึ่งแล้วเราก็มาดู ดูสถานการณ์ดูอะไรดูบ่อ หาที่ตกปลาให้ได้พวกพวกเราก็ ว่างจริงๆนะฮะโอ้โห นี่ก็บรรยากาศรอบๆวิววันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับ
ตอนนี้ก็แยกกันหาหายแฟบไปหมดเลย
แดดไม่แรงครับมีก้อนเมฆเยอะก้อนเมฆบังแดดให้
วิวโคตรงาม
อันนี้ครับทุ่งโล่งเลยครับตอนนี้เขากำลังปลูกข้าวโพดนะแต่ข้าวโพดยังไม่ขึ้นแต่ตรงหน้าผมนี่เขาตัดข้าวโพดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้พิกัดจากยายภูมิมาแล้วก็หาไม่เจอนะครับตอนนี้เราก็จะไปหาตามภาษาของพวกเรานะครับเดินไปเรื่อยนะครับ นี่ก็เดินตกตามร่องน้ำไม่รู้จะได้หรือเปล่าเราก็เดินตามสวนส้มไปนะครับ สวนส้มใครก็ไม่รู้ตอนนี้เบ็ดคือมีเบ็ดฝรั่งสองอันและเบ็ดไม้อันเดียวนะครับเบ็ดไม้ซึ่งเป็นเบ็ด เขาให้ผมตกเบ็ดไม้นะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินสำรวจที่ตกกัน อย่าง อะไรไม่รู้
มึงว่าน้ำลึกไหมติ
หัวเข่าไอ้เหี้ย
ตกน้ำเงาไป จมไหมเนี่ย เบ็ดกลัวจะจมไหม มองไม่เห็น
เดี๋ยวมันลองตกหลุมนะ
ถ้าเอาปล่อยไปมันก็จูบปื้ด
เออ แต่มันกินไม่ค่อยลึก แต่ก็เสียวมันอยู่ดี ไม่มีอะไรสวยงาม
บอบอเจียบต้องไอ้ตี
อ้าวพี่ปั๊บ
ไอ้ โอ้ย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  ไอ้เหี้ยปลา
อู้เข้าไปดิ
ตัว เหี้ย
เอาไปไกลๆเดี๋ยวปลามันจะออก
เอาหมดครับไม่สนลูกใคร แกะติ นี่เดี๋ยวกูจับกล้องมึงแกะ อ่ามาดูเจ้าของช่องแกะปลานะครับ
เดี๋ยวไม่ไป
ร้อน
ไส้เดือนมันไม่กินไส้เดือนเหรอ มันกินแต่ไอ้เหี้ยเลย
ตะขอ
กินแต่ตะขอ
น่าจะต้องเปิดละ
ไปเลยเปิ้ลเป็นยัง
ตรงนี้ให้อยู่ดีไปโยนรังผึ้ง ไอ้เหี้ยมันให้โยนรังผึ้งนะ โอ้ย
น็อตมันหลวม
ไม่ใช่
เอาเหี้ย ก็ได้ได้
ปลาจอบกินละ
เอาละใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ วิถีชีวิตแบบมะละกอแก๊กกระป๊อกกระแลกของพวกเราด้วยนะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรทำวันว่างๆว่างทุกคลิปนะครับ ก็คลิปเดี๋ยวพวกนี้คงจะทำเป็น vlog แต่ อี พี นี้น่าจะไม่ใช่ อี พี ต่อไปทำเป็น vlog ดีกว่าเพราะว่า ก็ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะเพราะมาทุกทีก็ จอมเบ็ดจอมเบ็ดจอมเบ็ดอย่างเดียว โอเคอยู่นี้ก็อยู่ที่บ้าน บ้านไหนไม่รู้แหละเรามาตกกันที่น้ำร่องได้สามตัวอันนี้มาเล่นๆมาฝึกมา ทำกิจกรรมยามว่างยามหยุดเสาร์อาทิตย์ เมื่อไม่มีอะไรทำ วอล์กหนึ่งวันก็จะเป็นอะไรทีแรกวันนี้ก็จะไปเที่ยวด้วยไปหาอะไรกินแต่ก็ มีคนที่ต้องลงหอเพราะเป็นเด็กหอ เด็กหอคืออะไรก็คือเด็กที่อยู่ในหอแหละครับโอ้โหเข้าใจง่ายๆ วันนี้ก็มานั่งอยู่กลางทุ่งนา ข้างหลังทุ่งนาเต็มเลย ร้อนจัดอันนี้ก็หาปลาหาปูหา หาอะไรไปเรื่อย ก็วิถีชีวิตเด็ก กระโปโลอย่างพวกผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ถึง หนึ่งพัน Subscriber และ หนึ่งพัน Subscriber เสร็จแล้วก็จะเป็น เป็นอะไรเดี๋ยวเราติดตามรับชมได้เลยครับ จะถึงแล้วนะฮะช่วยกันกระทืบไลค์กระทืบกระทืบยอดกิจติดตามนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มา เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนนะฮะหย่อนใจ อันนี้ก็ทุ่งนาสวีน่า เราไปพักก่อนเสร็จแล้วก็ ไปหาตกต่อคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเช่นเคยนะก็คลิปผีโบผีโบผีบ้าผีเบ้ นี่ครับข้ามสะพาน
มีกี่จำอ่ะ
นู่นน่ะน้ำเงานู่นน่ะ
น้องแม่ตัวจำแม่ข้ามสะพาน มันแม่แต่ว่าข้าม แล้วเขาบอก
เราจะเดินไปดูนะจะเดินได้ป่ะนี่ก็สามตัวเหมือนเดิม แล้วขนมมา กิน ไป
ถ้าเป็นข้ามไปปฏิกรรม
นี่ครับ มันลื่นนะฮะ
อืม
เป็นสะพาน
ลื่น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 
อุ้ยลื่นลื่น เป็นไม้นะฮะ โอ้โหขึ้นมาเป็นอย่างนี้ อุ้ย
มาได้ไหมน่ะจับกล้องไปด้วย
ขออนุญาตกล้องเชิงนะกล้อง กล้อง ตก ขี้โคลน
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปแอวแล้วมั้ง
ไม่ไปแล้ว ขี้โคลน โอ้โห ดูขี้โคลนนะฮะถอดรองเท้ากัน เขาก็หายตัวไปนู่นหมดละ ไอ้เหี้ย แป๊บหนึ่งสตางค์ผมอยู่ในกระเป๋า โอ้ โห ขี้โคลนเลย หายไปไหนหมดวะ
ปลาหายหมดแล้วมั้ง ปลาหายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยตก
เปียกหมดนะครับตกน้ำ
สตงสตางค์กู นี่ก็ เฮ้ย ดูทุ่งหญ้าข้าวโพดครับ
จับปลาอยู่ตรงนั้น
เขาจับป่า อุ้ยสั่น กล้องสั่นก็ขออภัย
ใส่เบ็ดพลังก็ไปโยนนั่นเลย
โหข้าวโพดด้วย กล้องสั่นด้วย
คล้ายๆคนนั่นเชียงกล่อง
ไปเนาะข้ามไปดูไปนู้น
โอ้โหปลาปลาปลาดิ้น
ปลากระโดด เหม็นขี้โคลนวะ
อ๋อไม่เกี่ยวละ ร่วมกัน
ในที่ตกแล้วนะฮะเดินมา
ไม่กล้าไป
นี่นะ
ขั้นตอนแรกหาไส้เดิน
ทุบแล้วก็ทุบให้เขา
ขอหาไส้เดือนกันก่อนนะฮะ
เกาะเหรอ ที่ลงไปดิ ไอ้เหี้ย
แป๊บแป๊บแป๊บกล้องตั้ง
ได้อยู่ได้อยู่มั้ง ไม่รู้ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย เลาะไปข้างขวานู่น เฟีย ติด มันลากไปเกาะไอ้เหี้ย ยื้ยเกือบได้ เฮ้ยเบ็ดสั้นๆอยู่นะติ
กูรู้ดิ
เหี้ยไอ้ ตะกี้ปลาโลงกินแล้วมันลากไปเกาะไหม
ปลาหลวง ปลาหลวง
โอ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุกได้ปลาดุก โว้โว้โว้ตีระวังตกเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้โว้เฟียได้ปลาดุก เฮีย ถ่ายคลิปถ่ายคลิปนี่ได้ละได้ละ
ถ่ายดีมั้ย
อืมใครบอกไม่ได้สัตว์กูขุดอยู่เลย <laughs> มันวุบไปนู่นเลยเฮียโคตรเร็ว มาละมาละหมายแรกมาละ ได้ปลาดุก ปอกกินอยู่ ใจอยู่ใจอยู่ ปาติ นี่แหละหมายนี้แหละใส่เบ็ดกล่องตอนคืนก็ว่าได้
อืม
ว่าถ้าใส่เบ็ดกล่องยังไงก็ได้ มาแล้วครับมาแล้วครับมานมานมาน เฮียท้องฟ้าโคตรสวย
นี่นะได้แล้วนะท่านผู้ชม คุณจะได้ระวังขี้มันปักไปถึงผมนี่
เฮียมึงดูตามันดิ
คนสงสาร
เฮียตีท้องฟ้าโคตรสวยตรง
นี่ก็หัวก้าพุ่งก็
ลงคนลง
ใหญ่ก็หัวตัวบ่ใหญ่ก้า
พอพอเอาพอเอา
ปลาอะไรครับ
โอ้ปลาดุก
โอ้แต่กะขี้ดินบ่เปล่าทางมา
นี่เนาะ
ป่ามันเจ้
บอ เบ็ดพุดออก
พูดแล้ว
เออเบ็ดพุดออก
แล้วแล้วได้ปลากันเลย อ๋อ พุดมันกำลังข้างข้อปลาฮะเนี่ยบ่พอข้อข้อปลานี่ก้า
พ่อผมนี่เลย
เอาเอาอันโถสำรองมาช่วยให้
เล่นตรงนี้ดีกว่า
เมื่อกี้ฮะนึกว่าน้ำลึกฮะ โดดไป
โยนเล่นนี่ก็
โคตรตื้นเลย
ม่วนดี
เมื่อกี้ผมโดดไปตรงนี้ฮะ โอ้เอ้า นึกว่าน้ำลึกฮะได้แผลมาอันนึง ไม่เห็น ไปลงเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำกันนะ โอ้ย เนี่ยเมื่อกี้โดดมาตรงกลางเนี่ย ลึกใช่ไหมดูเท่านี้ ได้แผลมาเลยจะบ้าตายไม่เห็นหรอกกล้อง ก้อนหินเต็มเลยนะ เห็นเงา ครับมันไม่เห็น ขี้โคลนเต็ม ใครที่เข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดเป็นสิบรอบแล้วมั้งอีกคลิปนี้นี่ โอ้โหโอ้โหขี้โคลน โอ้โหรองเท้าจะตีขี้โคลน โอ้โห อู้อู้อู้ เหี้ยน้ำลึก เหี้ยรองเท้าหาย หายจริงเลยนี่ เอ้าเท้าหายอ๋อเจอละ นี่อยู่วิว อยู่บ้านท่าข้ามฮะ บ้านไอ้ภูมิเฟียเขา แต่ขี้ดิน วันนี้สงสัยไม่ได้เล่นบอลเล่ละเหม็นคาวปลาหมดละคาวกับคาวไม่ใช่คาวปลามันคือคาวไอ้ ไส้เดือนนะฮะ อันนี้น้ำเรา ชื่อน้ำลึก ว้ายน้ำลึกมาก ดูครับจมเลย หากมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เสียงอะไรบางอย่างตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนับกลาง อันที่โล่ง ไม่มีใครจริงๆมีแต่คนอยู่ตรงนู้น มีคนเข้าก็บ่นอะไรไม่รู้ เขาก็ตกอยู่นู่นฮะเราก็มาเล่น
อย่าได้ปลาปลาลาด ปลาลาดมันอ่ะ
อืมเจ้าสู่ข้ามนี่มา
อืม
เจ้าเราเครื่องอยู่ตั้งแต่
รีบแล้วว่ะ มันว่าเยมด